อ่า นี่นะครับ นี่คือทีมงานผู้ชายขายกล้านะครับ ภาพที่เห็นอยู่นะครับ
การต่อมะเขือใส่มะเขือ
กำลังตอนมะเขือใส่มะแข้งอยู่นะครับ หรือวงเล็บบักเขียตอนใส่บักแข้งนะครับ
โอเคเยี่ยมมากเดี๋ยวจะโชว์นี่ครับ
นี่ครับคือผู้คุมครับ ถือขวานคุมครับ
เฮ้ยแสดงวิธีการนะ
ครับ
วิธีการก็คือปาดเป็นรูปปากสลาม
นี่ครับ
เนี่ยเฮียสอง
วิธีการก็คือนะครับ
ปาดเป็นรูปปากสลาม
ปาดเป็นรูปปากฉลามนะครับ
จุ๊บมาหาวิ่งเนี่ยยืดบางวิ่งเนี่ยอยู่เออ
ถอนแล้วนิดนึง
ยึบตอนนี้
เอาคู่ทอกันเนาะ
ครูฝึกกำลังเมานะครับ เพราะว่ากินสองแปดหกเข้าไปนะครับ หายากมากครับสองแปดหกครับ
กลาง
สูตรใหม่
กลางแล้วก็
แล้วก็ค่อยๆฝานออกนะครับ
สูตรนี้ไม่เมาทำไม่ได้
สูตรนี้นะครับ ถ้าไม่เมาในตอนไม่ติดครับ ทุกคนต้องเมานะครับ แต่มือกล้องไม่เมาครับ เพราะว่ามือกล้องไม่ได้กินครับ
แล้วก็เสียบลงไปครับประมาณสามเซนโดยประมาณมาตรฐาน
แล้วก็ เสียบลงไปให้มิดนะครับ แล้วก็ซิบเบาๆว่ารักพี่บิ๊ก
แล้วก็เอาเทปมาพันครับ
นี่ครับ ใช้เทปพันสายไฟนะครับ สายไฟนะครับ
ไม่ใช่มันไม่มีมีงบไม่มีเงินไม่มีเงิน
อ๋อ ใช้ถุง
ไม่มีงบบาทเดียวก็ยังไม่มีซื้อเหล้าหมด
เราหมดแจก
ใช้ถุงหูหิ้วนะครับ ถุงหูหิ้วมัดแล้วก็พันนะครับ
เป็นการประหยัดงบของเรา
นี่ครับกำลังพันนะครับ เพราะว่า
ว่าทำมาจากถุงยางที่ใช้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถุงถุงหูหิ้วก็เอามาจากถุงยางที่ใช้แล้วนะครับ
เอาตัดนี่นะตัด งบประมาณแม่งโคตรเที่ยเลยว่ะ
งบประมาณมันหมดเลยครับ เพราะว่าเอาไปซื้อถุงยางหมดครับ ก็เลยต้องเอาถุงยางมาพันต้นไม้แทนนะครับ
อยากกูลงยูทูบถ่ายคลิปหายเลย
นี่ครับ พันแล้วก็พันนิ้วตัวเองใส่ด้วยนะครับ
พันให้แน่นๆนะครับช่วงที่ข้อต่อครับทำให้เกิดการติดง่ายถ้าพันไม่แน่นเราจะเมากันครับ
แล้วก็เอาเอากะปิทาด้วยนะครับ จะได้เกิดเร็ว
เออกะปิมันลากตอนพวกนี้มั่วหายเลย
เอากะปิใส่ด้วย แล้วก็เทเกลือเทปลาร้าใส่ด้วยนะครับใส่น้ำตาลเยอะๆนะครับ
พันช่วงนี้ให้แน่น
โอ้โหแจ่วหวานเลย กินกับบักม่วง
แซ่บๆ
แซ่บๆโอ้ยเว้ามาแล้วน้ำลายแตก
นี่ครับอายุของต้นมะแข้งจะอายุยืนกว่าต้นมะเขือทำให้เรามาต่อใส่เขาเรียกว่าการเสียบยอดครับภาษาไทยแต่ภาษาอีสานเรียกว่าการ
เสียบงา
เสียบงา เออติดแล้วครับผู้ชายผู้ชายขายกล้าอีสานครับ
ผู้ชายขายกล้านะครับ วงเล็บแตงเมลอนเลมอนหวานนะครับ
เออชิบหายเลยเอามาตัดเลยครับ
<laughs> ตัดเลยเฮาโอ้ย
คลิปคลิป
เว้าไทยกับบอทอง
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนี่ก็ถุงมาสุบสุบลุงมาสุบเนี่ย
เอาถุงมาสุบ เอามาให้เพื่อนสุบแหน
นี่ก็จะได้ต้นตออย่างงดงามเลยครับนี่เป็นต้นมะแข้งใส่มะเขือครับ
ต้นมะแข้ง ต้นคุณแข้งใส่ต้นคุณเขือ
จะทำให้อายุยืนหลายๆนานกว่าเดิมครับจบครับเทคนิคการ